สวัสดีค่ะ มากินบะหมี่น้ำใสนะคะ น้ำคลุกคลิกนะคะ นี่นะคะ หมูหมักไม่มีลูกชิ้นนะคะ เป็นหมูหมักนะคะ อ่ามากินกันได้เลยนะจ๊ะวันนี้นะคะ นี่นะคะ น้ำคลุกคลิกค่ะ เส้นมันจะนุ่มนะคะ ตุ๊กแก เดี๋ยวมาแล้วนะคะตุ๊กแกมาตรงนี้ แล้วเราก็ร้องว่าตุ๊กแกสองสามเที่ยวเขาหายเงียบไปเลยค่ะ นี่ค่ะ มากินกันได้เลยนะคะวันนี้ ใส่ผักกาดไม่มีอะไรมันก็มี ที่เห็นเห็นนี่แหละค่ะน้ำคลุกคลิกอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะอร่อยมาด้วยกันนะคะ เอ่อ เขาบะหมี่เขานุ่มนะคะบะหมี่ขาวนุ่ม ค่ะอร่อยค่ะ เขาใส่ซีอิ๊วดำมันอร่อย เหงื่อออกทั้งวันเลยค่ะมันร้อนมาก ขนาดป่านนี้ยังร้อนเลย เปิดพัดลมก็ยังร้อนเลย นี่ค่ะ เพราะเราไม่มีผักเรามีผักกาดขาวเราก็ใส่ไป หมูหมักมี จะเน้นเส้นเพราะเส้นเขา เหนียวนุ่มนะคะ ไม่ต้องเผ็ดอะไรมากนะคะกินแบบนี้ ใส่มากก็ปวดท้องนะคะพริก หมูหมักจะนุ่ม นะคะหมักเอาไว้ ไว้เมื่อเราทำก๋วยเตี๋ยวเฉพาะกินนะคะ อร่อยค่ะอร่อยมาก คือแต่น้ำนะคะหมูนี้นะคะเรากินข้าวกินน้ำแล้วมันก็อิ่มเร็ว ขนาด ขนาดน้ำฝักบัวเนี่ยยังร้อนเลยยังอุ่นๆไม่เย็น ร้อนร้อนอุ่นๆ อืมอร่อย นี่คือหมูหมักค่ะ หมักเอาไว้นะคะแช่ตู้เย็นใส่ไมโครใส่ทัพเปอร์แวร์เอาไว้ กินง่ายเส้นเส้นหมี่นะคะกินง่าย กินง่าย สะดวก อืม ชอบกินนุ่มๆค่ะ กินง่าย ขอให้มีเส้นนะคะแล้วก็ มีเครื่องปรุงแบบพวกก๋วยเตี๋ยวนะคะเอาไว้นะคะ ใส่หม้อเล็กๆนะคะแล้วก็ปรุงกิน ทำเอง ต้องกินน้ำเย็นๆถึงจะชื่นใจ กินให้หมดอ่ะอิ่มแล้วค่ะเนี่ย เส้นหมี่ ใส่น้ำซีอิ๊วไปหน่อยนึง ใส่น้ำซีอิ๊วแล้วก็มันก็อร่อยนะคะ ให้มีกลิ่นหอมๆ อร่อย อร่อยจ้า อืม หมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้เอง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันขอทุกท่านจงมีความสุข บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ